เทพเซียน40,000ปี ตอนที่ 212 การประลองกำลังระหว่างสัตว์ประหลาดกับสัตว์ประหลาด หลีเหยาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นอย่างเปี่ยมล้น แสดงท่วงท่าว่าเชิญใส่หมาเข้ามาเถอะ เจียงเซ้าหยางก็ไม่เกรงอกเกรงใจ มันวางคานไว้บนโต๊ะน้ำชา สูดอากาศเข้าไปจนแก้มพอง แล้วเป่าช้าๆไปยังหอคอยไม้จิ้มฟันของหลีเหยา ในช่วง3วินาทีแรกไม้จิ้มฟันไม่เคลื่อนไหวแม้แต่น้อย3วินาทีต่อมาพลังการเป่าของเจียงเซ้าหยางค่อยๆทวีพลังมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็มีเพียงส่วนบนของหอคอยไม้จิ้มฟันของหลีเหยาที่สั่นสะเทือนเบาๆเท่านั้นอย่างไรก็ตามโครงสร้างแปดเหลี่ยมด้านล่างมีความมั่นคงแข็งแรงมากและเนื่องเพราะไม้จิ้มฟัน8ซี่ที่ยื่นขยายออกไปในทุกทิศทางซึ่งทำหน้าที่เป็นฐานเสริมความมั่นคง ด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่งหอคอยไม้จิ้มฟันของหลีเหยาไม่ได้มีทีท่าว่าจะพังทลายแม้แต่น้อย ไม่มีประโยชน์ มองดูเจียงเซ้าหยางที่เป่าจนหน้าแดงคอพองหลีเหยายิ้มพลางกล่าวว่าหอคอยไม้จิ้มฟันของข้าไม่เพียงแต่คำนึงถึงความมั่นคงของโครงสร้างแต่ยังใช้หลักการของกลศาสตร์การไหลและอากาศพลศาสตร์อีกด้วย ช่องว่างระหว่างไม้จิ้มฟันไม่ได้จัดเรียงอย่างทรงเดชแต่ถูกคำนวณอย่างละเอียดแม่นยำเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่าเจ้าจะเป่าลมมาจากทิศทางใด 90% ของกระแสอากาศจะถูกเบี่ยงเบนออกไปผ่านทางช่องว่างนับร้อยเหล่านั้นคงเหลือกำลังเพียง 10% ที่กระทำกับหอคอยไม้จิ้มฟันและเมื่อพิจารณาถึงอัตราความจุของปอดคนธรรมดาย่อมไม่เพียงพอที่จะทำลายหอคอย ดังนั้นเจ้าควรยอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดี เจียงเซ้าหยางม่านตาหดแคบลงย่อตัวลงพินิจพิจารณาหอคอยไม้จิ้มฟันของหลี่เหยาอย่างระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องว่างระหว่างไม้จิ้มฟันแต่ละชิ้น10วินาทีให้หลังมันพยักหน้ายอมรับว่า ถูกของเจ้าโดยความจุปอดของคนธรรมดาไม่เพียงพอที่จะทำลายหอคอยนี้จริงๆข้ายอมแพ้คราวนี้ถึงตาเจ้าเป่าบ้าง หลีเหยางงงันวูบนี่ยังจำเป็นด้วยหรือหอคอยไม้จิ้มฟันของมันไม่สามารถทำลายได้ทั้งยังสูงกว่าหอคอยไม้จิ้มฟันของเจียงเซ้าหยางผลแพ้ชนะใหญ่ไม่ใช่เห็นได้ชัดอยู่แล้วอย่างไรก็ตามในตาอันแน่วแน่มั่นคงของเจียงเซ้าหยางรวมถึงท่วงท่าปลอดโปร่งสบายอย่างแปลกประหลาดกระตุ้นความสงสัยใคร่รู้ของหลีเหยาไม่น้อยหลีเหยาเลียนแบบท่าทางเจียงเซ้าหยางเมื่อครู่เอาคางวางเกยไว้บนโต๊ะน้ำชาเป่าลมไปยังหอคอยไม้จิ้มฟันของเจียงเซ้าหยางช้าๆเรื่องพิสดารพันอุบัติขึ้นหอคอยไม้จิ้มฟันของเจียงเซ้าหยางดูงอนแง่นคล้ายจะพังทลายได้ทุกเมื่อแต่เมื่อหลีเหยาเป่าลมเข้าใส่ทันใดนั้นหอคอยคล้ายกลายเป็นพื้นตื่นและเต็มไปด้วยพลัง ราวกับว่ามันเคยเป็นคนป่วยที่นอนซมอยู่บนเตียงมาทั้งชีวิต พลันได้รับปราณเซียนอมตะช่วยชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ วุบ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 ภายในหอคอยไม้จิ้มฟันของเจียงเส้าหยางไม้จิ้มฟันหลายชิ้นเริ่มหมุนขวางอย่างดุเดือด ส่วนโครงสร้างยังคงสงบนิ่งมั่นคง แข็งแรงทนทานไม่ได้สั่นไหวแม้แต่น้อย ชั่ววูบหนึ่งลีเหยาคล้ายมองเห็นหอคอยตะงาดงำยืนหยัดอย่างทรนงอยู่บนที่ราบกว้างใหญ่ ไม่ว่าสายลมจะโหมกระหน่ำรุนแรงเพียงใด ก็ไม่อาจทำให้หอคอยใหญ่นี้สั่นสะเทือนได้ คราวนี้เป็นลีเหยาบ้างแล้วที่ต้องออกแรงเป่าจนหน้าแดงฉานจะหลดใบหู หน้าอกยกสูง ปอดทั้งสองข้างพองตัวถึงขีดสุด ลีเหยาเป่าลมอย่างดุเดือด อย่างไรก็ตาม หอคอยไม้จิ้มฟันยังคงไม่สะทกสะท้าน การหมุนของไม้จิ้มฟันที่อยู่ภายในก็ยิ่งรุนแรงและบาครั้ง ไม่มีประโยชน์คำเหล่านี้เป็นคำพูดที่หลี่เหยาเพิ่งจะกล่าวไปเมื่อครู่ คราวนี้ถูกเจียงเส้าหยางสนองคืนให้อย่างครบถ้วน หอคอยไม้จิ้มฟันที่ข้าสร้างขึ้น ใช้หลักการของกลศาสตร์การไหลและอากาศพลศาสตร์ ในขณะที่เจ้าคิดแต่จะเบี่ยงเบนกระแสภายนอก แต่ข้าคิดจะใช้การไหลของกระแสอากาศมาเสริมความมั่นคงของหอคอยได้อย่างไร อย่างที่เจ้าเห็นข้าได้ออกแบบโครงสร้างนำทางกระแสอากาศที่ไม่เหมือนใครไว้ภายในหอคอยไม้จิ้มฟัน หลังจากการคำนวณอย่างละเอียดแม่นยำ ช่องว่างนับร้อยระหว่างไม้จิ้มฟันในหอคอย จะสามารถก่อเกิดเป็นเส้นทางชักนำกระแสลม ไม่ว่าเจ้าจะเป่าลมจากทิศทางใด กระแสอากาศที่ไหลเข้ามาในหอคอย 85% จะถูกเปลี่ยนเป็นแรงกด แรงกดที่ว่านี้เสมือนหนึ่งมีมือที่มองไม่เห็น กดจากด้านบนลงด้านล่าง ช่วยข้ายึดหอคอยให้แน่นหนาและมั่นคงกว่าเดิม ดังนั้นยิ่งเจ้าเป่ากระแสลมใส่หอคอยรุนแรงมากเท่าใด หอคอยของข้าก็จะยิ่งมั่นคงแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น นอกเสียจากว่าเจ้าจะใช้พลังมากกว่าคนธรรมดา เพิ่มกำลังการไหลเวียนของกระแสอากาศจากบนลงล่างทำลายหอคอยไม้จิ้มฟันของข้าทั้งหมดในคราวเดียว ไม่เช่นนั้นก็ไม่มีทางทำลายมันได้ คำอธิบายของเจียงเส้าหยางทำให้หลี่เหยาไร้วาจาจะกล่าว หลังจากพินิจพิจารณาอยู่เป็นเวลานาน ก็ได้แต่ทอดถอนใจยาว กล่าวด้วยซุ้มเสียงไม่ยินยอมพร้อมใจอยู่บ้างว่า ทั้งสองรอบล้วนเสมอกัน เจ้าสนใจรอบที่สามหรือไม่ แน่นอน แต่ในเวลาใกล้หมดแล้ว เรามาแข่งกันด้วยการละเล่นที่ง่ายที่สุด ถ่ายนิ้วมือเป็นอย่างไร ไม่มีปัญหากฎคืออะไร เริ่มหลังจาก 10 วินาที รอบละ1วินาที 100 รอบถือเป็นสิ้นสุด ตกลงมาเริ่มกันเลย สิ่งที่หลี่เหยากับเจียงเส้าหยางกำลังแข่งขันกัน เป็นวิธีการประลองที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักหลอมสร้าง ชื่อโดยทั่วไปของการละเล่นนี้เรียกว่าค้อนกระดาษกรรไกรคนธรรมดาเล่นค้อนกระดาษกรรไกรโดยพึ่งพาโชค การคดโกง จิตวิทยาและความน่าจะเป็นอีกเล็กน้อย แต่ในการประลองระหว่างอาจารย์นักหลอมสร้าง หลักใหญ่ใจความอยู่ที่คำสี่คำ มือเร็วตาไว ทั้งสองยื่นมือขวาออกมาพร้อมกัน ไม่สนใจสายตาเพ่งพิจพิจารณาของอีกฝ่าย ต่างฝ่ายต่างนับถอยหลังอยู่ในใจเงียบๆ 5 4 3 มือขวาของทั้งสองยังคงมั่นคงไม่เคลื่อนไหว แต่นิ้วมือของพวกมันเริ่มเต้นเร้าอย่างดุเดือด10 นิ้วประหนึ่งว่ากลับกลายเป็นมังกร10 ตัว ไม่ว่าจะออกท่าใด นิ้วมือและกล้ามเนื้อมือจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเสมอ ผู้ที่สามารถจับการเปลี่ยนแปลงของคู่ต่อสู้ล่วงหน้าคาดคำนวณท่ามือที่คู่ต่อสู้คิดจะออก และตอบสนองในพริบตา ผู้นั้นจะได้รับชัยชนะ 3 2 1 การประลองอย่างองอาจห้าวหาญของค้อนกระดาษกรรไกรเริ่มขึ้น สายตาของหลี่เหยาไม่ได้คลาดจากมือขวาของเจียงเส้าหยาง แม้แต่แวบเดียวในชั่วพริบตานั้นหลี่เหยาจับความตั้งใจของเจียงเส้าหยางได้จากการเคลื่อนไหวที่ละเอียดอ่อนบนนิ้ว นางของเจียงเส้าหยาง เจียงเส้าหยางกำลังจะออกกรรไกรหลี่เหยาในใจลอบหัวเราะเยาะชัยชนะเป็นของมันแน่แล้วพอในวินาทีสุดท้ายหลี่เหยาควบคุมกล้ามเนื้อของตนอย่างละเอียดอ่อน ให้ความรู้สึกคล้ายว่ามันกำลังจะออกกระดาษ แน่นอนว่าเจียงเส้าหยางติดกับเขาจริงๆ มือขวาของหลี่เหยาพันเปลี่ยนเป็นเงาเรือนราง จากกระดาษกลายเป็นค้อนในชั่วพริบตา ทุบใส่ค้อนของเจียงเส้าหยางอย่างรุนแรง รอประเดี๋ยว ค้อน เป็นไปไม่ได้ ทั้งสองร้องอุทานอย่างพร้อมเพรียง รอยยิ้มแห่งชัยชนะที่ประดับอยู่ตรงมุมปากหายวับไปพร้อมกัน มันถึงกับสามารถควบคุมกล้ามเนื้อที่เล็กละเอียดที่สุดทำการเคลื่อนไหว หลอกลวงและวางกับดักข้า เจียงเส้าหยางในใจปั่นป่วนดุจพายุโหมพัด มันถึงกับมองเห็นกับดักของข้าในวินาทีสุดท้าย แม้ว่าจะไม่มีเวลาเปลี่ยนจากกรรไกรเป็นกระดาษ แต่กลับเปลี่ยนเป็นค้อนได้ทันเวลาลีเหยาอัศจรรย์ใจไม่แพ้กัน มาอีกรอบ เข้ามาเลย คนทั้งสองเป็นเหมือนเครื่องจักรที่ซับซ้อนสองเครื่อง รูปร่างของมือแทบจะเปลี่ยนแปลงในทุกๆวินาที และก่อนการเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้ง จะเต็มไปด้วยการสังเกต การหลอกลวง และการหลอกลวงย้อนกลับซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพียงชั่วเวลาไม่นานบนหน้าผากของทั้งสอง ก็เต็มไปด้วยเหงื่อเม็ดโป่ง และตั้งแต่ปลายนิ้วจนถึงช่วงไหล่รู้สึกปวดแสบปวดร้อนราวกับไฟเผา มาอีก มาอีก มาอีกรอบ แต่ละฝ่ายชนะคนละ 11 รอบ ยังเหลืออีก 78 รอบ เฮ้ยเฮ้ยยังจะต่ออีกหรือ เจ้ายังไหวหรือไม่ ดูจากอาการหอบของเจ้ารวมถึงเหงื่อที่เปียกโชกและมือขวาสั่นละลิกข้าว่าเจ้าใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้วกระมัง ถ้าไม่ไหวก็อย่าได้ฝืนเลยนะ พอเท่านี้จะดีกว่า อย่าได้ล้อเล่นแล้วข้าเพิ่งจะใช้พลังไปแค่5ส่วน นี่ก็แค่การอุ่นเครื่องเท่านั้น แต่จากที่ข้าเห็นเจ้านั้นละที่ใกล้จะหมดแรงแล้ว หากเจ้าไม่ไหวก็ไม่จำเป็นต้องฝืน มิสู้นั่งลงดื่มชาสนทนากันก็ได้ ไม่มีอะไรน่าอายหรอก เหลวไหลข้าเพิ่งจะใช้กำลังไปแค่4ส่วนเท่านั้น ข้าแค่เบื่อที่จะเล่นกับเจ้า ในเจ้าจริงจังแล้วหรือไม่ ได้เพียงเท่านี้เองหรือ เช่นนั้นก็คอยดูพลัง12ส่วนของข้าให้ดี อย่าตกใจตายสิก่อนเล่า ดี เช่นนั้นก็มาสู้กันอีก300รอบ ลีเหยายื่นมือขวาไปทางเจียงเส้าหยางอีกครั้ง จากนั้นยื่นมือซ้ายออกไปด้วย เพ่งตามองเจียงเส้าหยางด้วยแววตายั่วยุ การเปลี่ยนรูปร่างของมือหนึ่งครั้งต่อวินาทียังไม่ค่อยสนุกสนานเท่าใด มีสู้เปลี่ยนเป็น3ครั้งต่อวินาที และใช้มือซ้ายและขวาพร้อมกัน จะว่าอย่างไร ฮะ ข้ากำลังคิดอยู่พอดี เจียงเส้าหยางขยับไหล่อย่างช้าๆ เสียงกระดูกรั่นแตกปะทุจากทั่วล่าง ผมยาวสะบัดพริ้วโดยไม่มีลม ดวงตาโทแววบ้าคลั่งไม่น้อยไปกว่าหลีเหยา ทั้งสองนั่งอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของห้องรับรอง พอดีเป็นจุดสิ้นสุดของกล้องสังเกตการณ์ อย่าว่าแต่เจ้าหน้าที่คุมสอบและกล้องสังเกตการณ์ทั้งหมดล้วนมุ่งความสนใจไปอย่างห้องสอบ ไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นการประชันขันแข่งอันดุเดือดระหว่างอัจฉริยะอายุเยาว์ทั้งสองแม้แต่น้อย ในห้องควบคุมการสอบ สมองกลผลึกวิเศษหลักในที่สุดก็ตรวจคำตอบของทั้งสองเสร็จสิ้น ตัวเลขคะแนนสีทองอารามกระโดดขึ้น เปล่งแสงระยิบระยับบนหน้าจอภาพมายา 931 คะแนน เจียงเส้าหยางได้ 931 คะแนน ซุ้มเสียงของตงหลิวฉีแฝงแววอัศจรรย์ใจ อดมองดูจูเหยียชินด้วยสายตาอิจฉาเลื่อมใสไม่ได้ จูเหยียชินแย้มยิ้มเล็กน้อย สีหน้ายังคงสงบราบคาบดุจเดิม มีเพียงลมหายใจที่กระชั้นขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น ที่เผยให้เห็นความตื่นเต้นภายในใจนาง ในการทดสอบลงทะเบียนนักหลอมสร้าง การสอบข้อเขียนรอบแรกมีคะแนนทั้งหมด 1,000 คะแนน ตราบใดที่ได้มากกว่า 600 คะแนน จะถือว่ามีคุณสมบัติสามารถผ่านเข้ารอบที่ 2 ได้ โดยทั่วไปแล้ว แม้ว่าบางคนจะผ่านการสอบข้อเขียน แต่ส่วนมากเพียงแค่ได้คะแนนผ่านเกณฑ์เท่านั้น ผู้ที่ได้มากกว่า 700 คะแนน ก็เรียกได้ว่าโดดเด่นในหมู่คน ผู้ที่ทำคะแนนได้สูงกว่า 800 คะแนน หาได้ยากดุจขนหงส์เขากิเลน เช่นนั้น ผู้ที่ได้มากกว่า 900 คะแนนเล่า นั่นก็คืออัจฉริยะระดับสัตว์ประหลาด 3 ปี 5 ปี ยังอาจไม่ได้พบเห็นแม้แต่คนเดียว ยังไม่ต้องเอ่ยถึงว่าความยากของการทดสอบในปีนี้อยู่ในระดับสูง ตงหลิวฉี ลอบคาดคำนวณดู เกรงว่าแม้จะเป็นตัวมันเองทำข้อสอบชุดนี้ หากต้องการให้ได้มากกว่า 900 คะแนน ในเวลาเพียงแค่ 4 ชั่วโมง มิเพียงต้องเค้นสมองครุ่นคิดอย่างเต็มที่ และต้องรอบคอบระมัดระวังเป็นพิเศษในขณะตอบคำถามแล้ว ยังต้องอาศัยโชคเล็กน้อยอีกด้วย ตงหลิวฉีถอนหายใจยืดยาวได้แต่ยอมรับความพ่ายแพ้ต่อขุมกำลังที่ไม่อาจหยั่งถึงของมหาวิทยาลัยเซินไห่ เจียงเซ้าหยาง สมแล้วที่ได้ชื่อว่าดาวดวงที่ 10 จูเจียวโซ ขอแสดงความยินดีกับภาควิชาหลอมสร้าง มหาวิทยาลัยเซินไห่ในการค้นพบสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่ง จูเหยียชิน ยิ้มอย่างสงวนท่าที เตรียมกล่าวตามมารยาทว่า มิกล้า ก่อนที่นางจะได้กล่าวจบประโยคตามมารยาทราวกับว่าลำคอของนางถูกสะบั้นขาดจากร่างก็มีป่านคำพูดถัดไปติดค้างอยู่ในลำคอของนาง ไม่มีโอกาสได้กล่าวออกมา พร้อมกันนั้น สีหน้าของนางดูอัปรักษ์ขัดตายิ่ง ประดุจถูกคนฟันใส่หนึ่งดาบจริงๆ เนื่องเพราะผลคะแนนของผู้เข้าสอบรายที่สองซึ่งกระโดดตามออกมาบนหน้าจอภาพมายา วิทยาลัยการสงครามต้าฮวง หลี่เหยา 901 คะแนน ตงหลิวฉีและเอียนเทียนเหอผุดลุกขึ้นอย่างลืมตัว หันไปมองหน้ากัน ต่างฝ่ายต่างพบเห็นเขาความตื่นตะลึงและงุนงงสงสัยจากแววตาของอีกฝ่าย จากนั้นลอบเหลือบมองจูเหยียชิน พบว่าโฉมสะคร่างนางนี้ตกตะลึงพรึงเพริดจนทำอะไรไม่ถูกไปแล้ว โดยไม่รีรอลังเล คนทั้งสองดึงคำตอบของหลี่เหยาออกมาตรวจดูด้วยตนเองทันที คำถามข้อแรกไม่มีปัญหา คำตอบของโจทย์ข้อที่สองก็สมบูรณ์มาก ทุกรายละเอียดถูกนำมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วน แม้แต่กับดักเล็กๆในคำถามก็ไม่อาจหลอกลวงมันได้ สมบูรณ์แบบโดยแท้ ถูกต้อง ถูกต้อง ข้อนี้ก็ถูกต้อง เป็น 901 คะแนนไม่ผิดแน่ ไม่ใช่ว่าสมองกลผลึกวิเศษมีปัญหา จนกระทั่งถึงตอนนี้ เอียนเทียนเหอค่อยสูดลมหายใจลึกๆ ในที่สุดก็แย้มยิ้มจนปากแทบฉีกถึงใบหู ดวงตาเปล่งประกายระยิบระยับ เป็นเวลาหลายปีมาแล้ว ผู้ที่สามารถทำคะแนนได้มากกว่า 900 คะแนน มีจำนวนน้อยนิดจนสามารถนับได้ด้วยนิ้วมือข้างเดียว ในขณะเดียวกัน โจทย์คำถามที่หลี่เหยาเสียคะแนนไปนั้น ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับแนวคิดของนักหลอมสร้าง กลุ่มชนชั้นสูง มิหนำซ้ำยังเกี่ยวกับข้องกับหัวข้อที่แปลกประหลาด และไม่ได้แพร่หลายมากที่สุด ในฐานะนักหลอมสร้างจากกลุ่มรากหญ้าผู้หนึ่ง หลี่เหยากลับสามารถทำคะแนนได้ถึง 901 คะแนน ในการสอบที่มีพื้นฐานมาจากแนวคิดการหลอมสร้างของกลุ่มชนชั้นสูง ดังนั้น ความเห็นของเอียนเทียนเหอ 901 คะแนนของหลี่เหยายังมีค่ามากกว่า 931 คะแนนของเจียงเซ้าหยางเสียอีก การทดสอบรอบแรก การสอบข้อเขียน หมดเวลา ต้งหลิวฉีเหลือบมองใบหน้าขาวเผือกของจูเหยียชิว แวบหนึ่ง กล่าวด้วยรอยยิ้มเบิกบานใจว่า ข้าแทบอดใจรอการสอบรอบที่สองไม่ไหวแล้ว นี่จะต้องเป็นศึกประชันระหว่างมังกรพยัคฆ์ไม่ผิดแน่